สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับอ้อมคนอีสานอังกฤษอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้อ้อมสิพาพี่พาน้องมากินซุปหน่อไม้เด้อค่ะเด้อ ซุปหน่อไม้นะคะ ซุปหน่อไม้ใส่น้ำยานาง มีน้ำยานางนำเด้อค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ลืมเอาส้อมมานำ ใส่มือเนาะ นี่ค่ะ ซุปหน่อไม้แซ่บๆ นะคะ แล้วก็มีผักต่างๆ กินนำเนาะ ก็มีข้าวเหนียวค่ะ มื้อนี้มีข้าวเหนียวเด้อค่ะเด้อ มีข้าวเหนียวอยู่มื้อนี้ มา ก็มีผักชี มีพริกหวาน มีแตง มีผักกาด มีคะน้านะคะ มากินกับ มา เฮามาฟ้าวกินกันเลยนะคะเนาะ ปั้นคำเขาคำใหญ่ๆ <laughs> อันนี้ผักสะระแหน่ที่อ้อมปลูกเองเด้อค่ะ กำลังสิปงนะคะเนาะ กำลังเริ่มปงแล้วค่ะ มีอันเส้นยาวๆ เลยค่ะ อันซื้อแบบอันสำเร็จรูปมาเด้อค่ะ อ้อมซื้อหน่อไม้แบบสำเร็จรูปมาแล้วอัน เขาแช่ในน้ำยานางนำค่ะ นี่ค่ะ แซ่บมาก นี่ค่ะ เผ็ดอีกแล้ว เผ็ดอีกแล้ว มาเลยค่ะ ช่วงนี้ขึ้นไลฟ์สดนำแหน่ ไลฟ์สดของเจ้าของแหน่ ของหมู่นำแหน่ กะเสียงก็เลยบ่ค่อยมีนะคะ แซ่บ <coughs> ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้เด้อจ้าซุปหน่อไม้มาค่ะมาค่ะมากินนำกัน ใส่หมักง่านำเลยค่ะเนี่ย ใส่เม็ดงานำค่ะใส่เม็ดงาขั่ว มาตำ เผ็ด เฮ็ดมื้อใดก็เผ็ดมื้อนั้น <laughs> จักสิเฮ็ดหยังเผ็ดแท้ <coughs> พริกพริกพริก มาค่ะเพื่อนๆอ้ำอ้ำอ้ำกินนำกันค่ะ ข้าวกะฮ้อนพี่น้อง <coughs> ข้าวกะฮ้อน ซุปหน่อไม้กะเผ็ด อ้าว เข้ากันคัก <coughs> เข้ากันคักค่ะ เผ็ดกับฮ้อนเนี่ย น้ำตาไหล <coughs> ต้นหน่อไม้ยาวๆ ค่ะ <coughs> แซ่บ แซ่บทุกคำ โอ้ยเผ็ดพี่น้องค่ะ <coughs> แต่ว่าก็แซ่บแซ่บเลยค่ะคันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บอ้อมมักกินเผ็ดนะคะ โอ้ย โอ้ยปากบานนี่ละ <laughs> ได้เวลาแล้วค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เวลาสิหลายโพด มื้อนี้ก็ต้องขอลานะคะ ขอลาเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ พบเจอกับอ้อมคนอีสานอินกรีซ ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคนนะคะ